ได้ยินข่าวว่าสองงวดที่ผ่านมาก็ถูกฝันได้ทั้งสองงวดเลยบ่ค่ะ
ฟันได้ทั้งสองงวดงวดหนึ่งฟันได้สามตัว
อ้า อ้าฝันแม่นตอนนี้คนฝันแม่น
เจ็ดสามหกแต่วันออกแปดสามหกเนาะ
อืม
อืม
ฟันได้สามตัวสองงวดเนาะ
ว่าน้องพานนั่นได้ เจ็ดสามหก มันได้ออกแปดสามหก
งวดกวนก็ได้ สี่ก็ได้ ได้หาสี่สามบ่ ออกตัวใดก็ออกแปดสี่สามของงวดก่อนเนาะ
แปดสี่สาม
อืม
อืม
โอ้
วันนี้ตี
ที่ได้สามตัวสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบอกให้แปลปริศนาเอา
เพิ่น เพิ่นบอกเป็นตัว เพิ่นนำถามหาบ่เห็นสนจักเที่ยว
โอ้เพิ่นนำหา
ค่ะ
เพิ่นนำหา
เจ้านายเก่าที่นั่นแม่นบ่
อืม เพิ่นนำหามันเรียกบ่ก็เลยทำท่าซื้อซะถูกอีหลี้
โอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันน่ะท่านนี่ท่านนี่มั่นใจอยู่เดี๋ยวใกล้มือกัน
ฝันว่าจังไดครับ
โอ้ยเป็น ฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าน้อยอยู่สาป่านั่นล่ะน้องไปกับลุงรุ่นนี่ล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเจ้ามันสิแม่นบ่แม่น
โอ้เพิ่น
ที่เพิ่นมาตั๋ว
นอนอยู่สาป่าเพิ่นนี่คือผู้ใดเพิ่นจ้า
เพิ่นมาเพิ่นมาจังใดเพิ่นคือได้มาบอก
โอ้ยสิเป็น เจ้าของไร่เจ้าของนาเพิ่นล่ะติ
ภูมิเพิ่นบ่
สิแม่นน่ะ
เป็นคนมาหรือเป็นจังได
เป็นคนน่ะแต่เพิ่น แต่ว่าตีไปเพิ่นจูงงัวมาให้สองตัวที่ว่า
โอ
อืม
สี่สองกับแปดสี่นี่
้
อืมจูง
ค่ะ
คิดว่า
งัวสองตัว
จูงงัวสองตัวมาให้เลี้ยงมันคร้านเลี้ยงว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่
ก็เลย
อืม
อืม
ตีไปซื่อ
ได้ยินข่าวว่าสองงวดที่ผ่านมาก็ถูกฝันได้ทั้งสองงวดเลยบ่ค่ะ
ฟันได้ทั้งสองงวดงวดหนึ่งฟันได้สามตัว
อ้า อ้าฝันแม่นตอนนี้คนฝันแม่น
เจ็ดสามหกแต่วันออกแปดสามหกเนาะ
อืม
อืม
ฟันได้สามตัวสองงวดเนาะ
ว่าน้องพานนั่นได้ เจ็ดสามหก มันได้ออกแปดสามหก
งวดกวนก็ได้ สี่ก็ได้ ได้หาสี่สามบ่ ออกตัวใดก็ออกแปดสี่สามของงวดก่อนเนาะ
แปดสี่สาม
อืม
อืม
โอ้
วันนี้ตีได้สองตัวบ่มีหลักร้อยแม่นบ่งวดนี้
ถ้าได้อันนั้นถ้าได้มั่นใจแต่ว่าสองตัวก็สี่สองกับแปดสี่นะคิดว่าแต่ว่าสิ
แล้ว ที่ได้สามตัวสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบอกให้แปลปริศนาเอา
เพิ่น เพิ่นบอกเป็นตัว
อ๋อ
ไปอยู่ไต้หวันนะเพิ่นเอิ้นเอิ้นนำชื่อไต้หวัน
อืม
ชื่อไต้หวันเขาใส่หมายเลขเนาะซีซันหลิวก็เลยตีเจ็ดสามหกเลยซีซันหลิวไปอยู่ไต้หวันสองปี
โอ
อื้ม
เพิ่นนำถามหาบ่เห็นสนจักเที่ยว
โอ้เพิ่นนำหา
ค่ะ
เพิ่นนำหา
เจ้านายเก่าที่นั่นแม่นบ่
อืม เพิ่นนำหามันเลขบ่ก็เลยทำท่าซื้อซะ
โอ้
ถูกอีหลี
ถือจ้อย
<laughs> ทำท่าซื้อถืออีหลี
<laughs>
ป้าคือแน่นอนแหละ
คันซื้ออันนี้อีหลีแห้งสิถือหลาย อันนั้นทำทาซื้อซื่อๆอ๋อ
มันบ่มีทุนบ่มีทุนหลายก็หยอดเบิ่งซื่อบ่ได้ฟัง
ได้หลายปานใดล่ะ
ก็ได้ห้าพันคันออกสามตัวจะได้หลายคันถึงสามตัว
อ๋อ ค่ะ
อืม
บอกซุมอยู่บ้านเขาเจ้าก็บ่ซื้อนำเขาเจ้าแนวคนบ่เชื่อกันบ่ซื้อคือว่านั่นเนาะ
บอกไผก็บ่เสียแม่นบ่
บ่มีบ่มีผู้ซื้อนำจักคนบอกสองงวดบ่มีผู้ซื้อนำจักคน
อืม
แต่งวดนี้นี่ฝันตอนไปนอนอยู่หนองปลา
ตอนสาวผากับลุงรุ่นแล้วนอนนำกันสองคืนสามคืน
ค่ะ ฝันว่าจังไดก็ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นเอางัวมาให้ เพิ่นจูงงัวมาให้สองตัวงัวแม่กับลูกก็เลยตีไป สี่สองแม่มันแม่ใหญ่กับลูกเพิ่นน่ะเพิ่นจูงมาให้ก็เลยตีไปซื่อๆดอกก็มันสิถูกบ่ถูกคิดว่าสิไป
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้เฒ่าผู้ชายบ่
ผู้เฒ่าผู้ชายว่าเพิ่นคร้านเลี้ยงว่าซั่นเพิ่น
โอ
บอกมาเลี้ยงให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
้
จูงมาให้เลย
เออ
ว่าสิบ่ถืออีกอยู่บ่เพิ่นเอางัวมาให้แล้วได้งัวแล้วน่ะ
สี่สอง สี่สองสองสี่
ตีเป็นเรื่องไหนแล้วนะ
ตีตีเต้ตัวใดก็ค่ะ
ตีใส่สี่สองกับสี่แปดนี่แหละ
แปดสี่สองใส่สามตัวรถบ่ได้ป่ะ
แปดสี่สี่ ว่าคัน คันเอาจั่งซั้นก็ได้ก็คิดว่าจั่งซั้นแหละ
มันมีเลขสามตัวไหมเนาะ
อย่ามันถูกคิดว่าซั่น
เอาซื้อว่าจังไหนเนาะคุณพ่อ
โอ้ก็
เสี้ยนหยังครับเสี้ยน
จางจางจาง
บ่ทันได้เป็นเซียน
มันไม่ได้เป็นเสี้ยนมันฝันมันเป็นเลข
ให้เป็นสา
ฝันซื่อๆ
เป็นความ
ยา
ทันได้เป็น
ฝัน
เนี่ย
เซียนทันได้เป็นเซียน
สายาสายา
นี่สายานะครับ
สายยา
ก็สิเอิ้น
งวนน้อย
ฮะ
หวนหวนซื้อหวน
พ่อหงวน
เสี้ยนหงวนเสี้ยนหงวน
อืม
พ่อหงวนเนาะ
งวน
เออ
น้องหวน
อืม
งวน
เป็น
พ่อหงวนฟันแม่น
น้อยบ่ห่าง งวนน้อย
ความฝัน
อิหยัง
น้องน้องเมียแม่เฒ่าเรานี่ล่ะน้องชายหลานแม่เฒ่า
บ่
อัน
เรานี่แหละ
โอ้
โอปอโทรมา
เลขพ่อหงวนเลขพ่อหงวน
ห้องมันผัวพันแดงว่าซั่นน่าอยู่ผัวพันแดงบ่
พ่อหงวน
ซื้อเบิ่งเตรียมเขา
ฝัน
พ่อหงวนผัว
นะครับ
ฝันดีเดินี่เนาะเพิ่นเอา
ฝันแดง
ตั้งสายยาไปเลย
จูงมาให้เราแสดงว่าได้แล้วเด้นี่ค่ะ
บ่เขียนบอก
คำฝันแบบนี้
บ่บ่บ่เขียนดอก
ห้องวันปาดดวนไปจังซั่นบ่
เขียนบ่เข้าสิอายเพิ่น
เอาเป็นความฝันเนาะ
แปดสี่แปดสี่กับสี่สองนี่แหละครับ
แปดสี่กับสี่สองเนาะ
สองวันแล้วเนี่ยเรานั่น
คือเที่ยก็มีแต่ฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าสามตัว
สุเทียเพิ่นบอกเป็นตัวนังว่านี่ก็ตีนไปคร่าวๆไปเบิ่งซื่อ
วันนี้
อันนี้ตีเป็นปริศนา
ๆเออบ่ทันได้มั่น
เพิ่นจูงว่ามากก็เลยปิดตีออกมาเป็นตัวนี้
บ่ทันได้มั่นใจปานใดรอใกล้มื้อพุ่นแล้วจั่งสินั่น
อื ม
ว่าก็สิมาตามอยู่นี่มาเฮ็ดอัน
เฮ็ดเรือนอยู่นี่ล่ะ
เฮ็ดเฮ็ดโอ้ก็สิมาตามอยู่งานเซียนรุ่นนี่หรอได้อยู่ดอกเนาะ
นี่นี่ล่ะซั่น
ว่าก็น้ำแดงน้ำหยังไปให้เพิ่นอยู่ สองวันแล้วเนี่ยมันซ้อนกันเนี่ย
อืม
ฝันอยู่ไสงวดก่อนจ้ะ
งวดก่อนฝันอยู่หม้องเพิ่นสะดุ้งอยู่ด่านอยู่บ้านพุ่นนี่
อืม แสดงว่าอยู่น้ำภูมิ
แสดงว่าบ่ค่อยได้นอนอยู่เฮียนตัวนี้ไปฝันได้เลขแม่นบ่
หายิงหายิงหนูยิงในไปนำหมู่นำพวกนะไปนอนนำด่านยิงหนูยิงในไปหานั่นไปนำหมู่นำ
พ่อหงวน
อ๋อ
พวกนอนนำด่าน
คน นอนป่าฝันแม่นตัวนี้
แต่ว่าตัวเลขตีได้ตัวใดก็ข้างวันเนี่ย
แปดสี่กับสี่สองนี่ล่ะเลขสองตัว
ตี
แล้วอัน คันสามตัวก็สิสามตัวก็ก็
เอาลักลอยเข้าไปจับ
ก็สิแปด
แปดแปดสี่นั่นละ
เอาลักร้อยเส้นรุ่นมาใส่ลูก
อืม
ก็มีแปด
แปดแปดสี่นั่น
แปดแปดสี่
ชุดหนึ่ง
อืม
ถ้าใส่ออกแปดสี่สองแล้วอุกอ้างอยู่
อืม
แปดสี่
เพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวแปดสี่สี่สองมันบ่
เออ
แม่น
กับแปดสี่สองก็ได้คันผู้อยากได้
หรือสองแปดสี่ไปจั่งซั่นก็ถือตัวคือ
แม่น
มันก็เข้าหลักร้อยเสี้ยนรุ่น
เขา
แปดสี่สอง
แม่น
ก็ตัดออกมาก็จะมีแปดสี่แปดสองคือเก่าแปดสี่ สี่สอง
อืม
พ่อหงวนฝันแม่นเด้อพี่น้องส่วนมากเราก็ไปหาปูหาปลาหา
แต่ว่าตามเราเบิ่งสองงวดแล้วที่เราบอกอยู่นี่เราถือสองงวดแล้วนี่
ค่ะ
อันนี้งวดเป็นงวดสาม
อืม
อืมงวดที่สามสิผ่านบ่มีแค่นั้นแหละ <laughs> พิจารณาเอา
งวดก่อนฝันว่าหลวงปู่ใหญ่บ้านเฮาไปผูกแขนให้มาสององค์เนาะ
อืม
เพิ่นว่าเบิดทุกข์เบิดโศกแล้วเพิ่น เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นแก้เสียมันก็แรงนิดหน่อยเพิ่นบ่มีแนวสิให้ดอกว่าเพิ่นแก้เสียให้พร้อมเลยหลวงปู่ใหญ่บ้านเฮาเพิ่น
อืม
อืม
ค่ะอู้
เพิ่นบอกเลขพร้อมแล้วเพิ่นแก้เสียให้เลยงวดก่อน
ฝันดีคัก
แต่ว่าบ่บ่ถือบ้านสองปีแล้วผมแต่มาถือสองงวดซ้อนกัน
อ๋อ
ช่วงนี้ช่วงเดือนโอ้ช่วงเดือน
สิส่งท้ายปี
ส่งท้ายปีเก่าดวงกำลังสิขึ้น
ค่ะ เนาะ
จังว่ามันขึ้นก็งามสดงามยังเบี้ยงเพิ่นอยู่
อืม
ค่ะ
เห็นตัวเลขเนี้ย
ติดตามไปเบิ่งงวดที่สี่
เอาสรุปตัวใดก็ค่ะสามตัว
เดี๋ยว สามตัวที่ก็หัวขึ้น ขึ้นมากเลยแปดสี่สองนี่แล้วสามตัวเนาะ
อืม
แล้วตัวมากก็แต่สี่สองมาก
อืมสามตัวแปดสี่สองสองตัวก็คือสี่สอง
มักคักคักสี่สอง
สี่สองกับแปดสี่ตัวมัน
กับแปดสี่ตัวร่องคือแปดสี่
บ่หลายกูหลายหางเนาะ
มันตัดเลนอยู่ในอันตัวนั้น
น้อยๆ
แปดสองตีไปน้ำเตี้ย
ตัดเลนในสามตัว
อืม
แปด
ถ้าสามตัวมาแปดสี่สองแล้วสามตัว
สี่
แปดสี่สอง
ค่ะ
อ๋อขอร่อง
จับใส่กันเลยเนาะ
ตามร่องเบิ้งนะครับ จะได้มาตามนะครับ
คุณพ่อหงวนฝันแม่นนะคะ
ฝันแม่น
ไปหานอนหนองปลาไปตึกปลา
ไต่หนู
ไต้หนูจังสิ กับไปนอนแต่น้ำทงแม่นบ่จ้ะ
น่าจะน้ำตรง
ค่ะ ส่วนมากที่ฝันได้ตัวเลขนี่ นอนอยู่ทงล้วน
นอนในตรงละสองวันเรื่องฟันได้เป็นตัว
ๆอ๋อ
อืม
นี่สองวันฟันได้เป็นตัว
วันนี้แหมว่าท่านได้เป็นโต
วันนี้ บ่เป็นตัวแต่ว่าตีคร่าวๆไปซื่อๆ
เป็น เออเป็นเป็นปริศนาเป็นไอ
ได้โตได้โตงัว
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอางัวมาให้ซื้อแล้วก็ตี
มันมาเป็น
ตีง่ายๆนะบ่ได้เพิ่น
อืม
ค่ะ
เพิ่นรู้จักว่าเป็นตัวเลขก็กล้าบอกอยู่เนาะ
อืม
เพิ่นว่างัวมาเลี้ยง
เดี๋ยวไว้ ตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะหาเพิ่นว่าบอกตัวใหม่หาเพิ่นมาบอกเป็นตัวอีก
จังว่ารอกันมันทันได้ใกล้ดอกที่
เหลืออีกหลายมืออยู่
อืมเรียกลายมืออยู่
หลายมื้ออยู่
แปดสี่สองแปดสี่สี่สองเท่านั้นครับเลขนำเนาะปกติแล้ว
แปดสี่สองอีหลีซั่น
โอ้ย ออกอีวีกระเทือกันตัวจ้า
แปดสองบ่จับใส่บ่
บ่มักแหมแปดสอง
จับอยู่นั่นเด้
อ๋อ
มีอยู่แต่ว่า
จับให้อยู่แต่ว่า
ปากจับ
ล่องไว้
ตัวมากคือ ตัวหกประตู
สี่สองกับแปดสี่สองกับแปดสี่แล้วตัวมัก
อืม
อ่านี่
แต่ว่านี่แหละมันตัวนี้แหละมัก
นี่สี่สอง
มาค่ะคือสี่สอง เป็นแนวทางของพ่อหงวนฝันแม่นนะคะ